ลองเจอแม่
สวัสดีค่ะ
มายังยาก
<laughs> มานำกันอีกแล้ว ไม่วันนี้ไม่ได้ไปซื้อแว่น
ไม่ได้ซื้อ
เรามาหาซื้อกระเบื้องกับป้า
เพราะว่าเราก็
อ่ะลืมก่อน
มาที่ร้านฝนก็ตกนะวัน
เออเอามา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะวันนี้ก็มา
ไปแล้วค่ะมาเบิ่งด้วย
ที่
ไหม บ้าน โอเคเนี่ยตอนนั้นมันเรียบอยู่เลย มันไม่เรียบเลยมันก็แบบว่าไม่ได้ทำความสะอาดมันก็แบบว่าค่าลองค่าอย่าง แล้วถ้าที่เป็นยาก็ คนเขาเดินกันออกอยู่ แต่ว่าทำความสะอาดมันก็นั่น
แต่ว่าแต่ว่าพูดพูดถึงสีกับโทนพื้นน้ำตาลก็โอเค
แมนแมนน้ำตาลน่ะช่วยแล้ว
อืม
ไอ้ใส่คนขายมันไปใส่
มีมีพนักงานเพื่อนแนะนำ
พนักงานค่ะ
อัน
ในพนักงานเพื่อนเสียเซอร์
คำนวณให้เนี่ยค่ะ
นะคะ
กระเบื้องห้าสิบห้าตารางเมตร ห้าตารางเมตรสี่สิบดอกอ่านี่ค่ะเดี๋ยวเอาล่างนี่ค่ะได้ค่ะได้เลย เราเบิ่งแล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบห้าตารางเมตร
ไม่เป็นไรไม่อยากเป็นไร
ลายไม้เหรอ
นี่จ้ะ
มันซ่าอยู่ปะ
อ่ามันจ้า
เออเออแบบนี้โอ
เออค่ะ
เนี่ยมันไม่
เค
มันซ่าเอาเลย
ไม่มีร่อง
เออแมนแมนบ่มีร่อง
ร่องมัน ค่ะ
น่าจะไม่ถึงแล้วนะ
บ่พ่อบ่ค่ะ
สี่ ห้าสิบพันหกสามสิบสอง
ไม่ ไม่คืออะไรอะไรเดียวกัน
พันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดมันแค่สามสิบแปดกล่อง มันแค่สามสิบแปดกล่อง
อืม ปกติห้าสิบห้าตารางเมตรใช้กี่กล่อง
สิบห้าตารางเมตรเพราะว่ากล่องหนึ่งมันไม่พอตารางเมตรแค่ตรงนี้แค่มุมหนึ่ง เราก็ต้องเผื่อไป สามสี่กล่องนะคะ เผื่อไปห้าสิบห้า
อืม คือวัดให้แล้วใช่ไหมคะว่าห้าสิบห้าตารางเมตรเนี่ยใช้กี่กล่อง
กลัวมันไม่พอ ปกติแล้วมันถ้าถ้าเอาไปห้าสิบห้าพอดีเนี่ยมันไม่พอนะป้าคิด
นะเราโทรมาอี
พอตรงนี้เราต้องได้เผื่อนะเพราะว่า
ป้า สั่งโทรมาอี
หนึ่งกล่องมันจะไม่พอ
ฮัลโหลค่ะ
เออมันต้องเต็ม
คือกันเนาะ
มันคือเดียวหมด
อ่า เพราะว่ามันมี แต่ก็ทำเผื่อเราใส่ชักโครกไงมัน มันห้องน้ำเนี่ยค่ะมันต้องได้ตัดออกอยู่แล้ว พอเนาะเพราะเราเราไม่ได้ปูพื้นเรียบเลยเราปูใส่ห้องน้ำแต่เราแต่เรา ขาดอีกสามกล่องเหรอ
ไม่ไม่ใช่ขาดอีกสามแล้ว
ค่าเท่าเลย
สามสิบแปดกับห้าสิบแปด
โอ
มันไม่ใช่สามสิบแปดเห้รอ
ค่าหลาย
ขาดยี่สิบกว่ากล่องอ่า
ค่าตั้งหลาย
อันนี้สามสิบแปดก็ขาดอีกยี่สิบถึงจะหอดหอดห้าสิบแปด
ค่าอยู่ยี่สิบ เออ ค่าอยู่ยี่สิบกล่อง
มันมันหลายเนี่ยบนหลายเนาะว่ามันเยอะตาราง
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เยอะแต่ว่าลายไม้ถ้าเป็นลายไม้หยาบมันก็
เมตรสวย แต่ว่ามันสมมติว่าจะมากได้ได้ อืม ได้อยู่เนาะ
มันซ่าอยู่บ่
ตามจ้าอยู่ตา
พื้นห้องน้ำนะคะมันพื้นห้องน้ำต้องซ่ายันผู้เฒ่าพระลา
ถ้าสีน้ำตาลห้องมันก็จะสว่าง ถ้าสีเข้มมันก็จะแบบ
อืม
ขรึมๆถ้าสีสว่างมันช่วยเราทำความสะอาดง่ายมันเห็นชัด
อืม
เป็นแบบลายแบบ
ลื่นอันนี้ความ
สว่างมันสว่างมันจะเล่น
อันนี้ละลายบ่
นี่อร่อยกลัว
ไม่ได้เป็นร่อง
อ๋อไม่ไปลองเลิก
เออ ก็สวยอยู่นี่
เอาตัวนี้บอก
เป็นพื้น
หลับตาคิดภาพดิ
<laughs>
สวยถ้าเราเอา
เชื่อ
เหมือนมีต้นไม้ไปเข้าประดับมันก็จะเหมือนเราแบบว่าอยู่แบบเป็นฮอนก้อนหิน
มันได้ลายใช่ไหม
อืม
แต่ผนังสีอย่างล่ะ อันนั้นก็จะมีลายดอกไม้อันนี้ก็เป็นหินตัวนี้
แต่ถ้าพื้นลายผนังมันต้องเรียบ มันจะสวย
เออต้องเรียบใช่
อืม
สวยอยู่นะ ถ้าเรามีต้นไม้ไปวางข้างในห้องน้ำสดชื่น
อืม แม่นอยู่แม่นความปุ
คือจังในปั๊มน้ำมันนะ
อันนี้บอก
แม่นความปุอยู่เอ้ยลายนี่น่ะงามอยู่
เป็นลายก้อนหินนะ
งามลายหินเนี่ย
ลายพวกนี้มันเป็นข้างหน้ามันจะสวยมันไม่ได้เลย
แล้วมันได้จะกล่องเหรอเนี่ย
ลายยุ่งเลย
ลายอยู่
แล้วเราก็ตั้งให้กันอันนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ
อืม
มันจะลายดาว
ได้
ได้อยู่เนาะ อืม
อันนี้เลือกก่อน รับตาคิดดูสิ
อืม
หลับตาคิดว่าสันวะ
อะไร
อืม
แล้วแต่ตัดสินใจ อาจารย์ตัวนั่นด้วยสะ เอาลองวางลงพื้นเบิ้ง <laughs> มันจะสวย
จะงามอยู่ได้เฮ้ย
งานเนาะ
เอองามได้
ลายหินก็ได้ลายนี้ก็ได้
เออลายนี่ละงามอยู่
<laughs>
ค่ะแล้วก็มีอะไรมีคิ้ว ที่มีคิ้วอะไรนะก็ทายาเนี่ย ทำไมคิ้วก็ทาหนึ่งเส้นทา ร้อยเอง
เขาเขียนเส้นหนึ่งเหรอ
อืม
เส้นยาวสองเมตรนะคะ
อืม
เอาไปใส่กับกระเบื้องตัวนี้บอก
ไม่แน่ใจช่าง นี่นะเขาเขียนมาแบบนี้ค่ะ ไม่น่าจะเป็นคิ้วใช่ไหม ไม่จะเป็นคิ้วเนาะ
อืม
เขาของเจ้า
ไอ้ห้องน้ำเนาะ
มันเป็นธรรมศาสตร์
แม่นธรรมชาติอยู่ ห้องน้ำเข้าไป
โอ้ยสิดึงกระเบื้องมาป้าตรงนี้
อืม
โอ้
ทั้งหมดห้าสิบ
ลูกน้าตายนะโอ้ปูอยู่ลุง สองโลเจ็ดแต่กระซ้ำแท้ เออ
<laughs>
เอากับมือรถเก่งจอดอยู่นี่เด้
เจาะนอนอยู่หันบ่ ลูกน้อย
แม่นเพิ่นป้าไปในบ่อรถ
เออสำบายเลยเนาะ
รถซ่องมั่งเหรอหากบ่ได้ถามว่ามียิ่งหรือผู้ชาย
อืม
นี่เรามานี่
<laughs> ยังอีหลานเขาเลยวันนี้นะยังอีสักกล่องเลยนะ
เพิ่นว่าได้เท่าใดแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสี่หกสี่ยี่สี่บ่ลุง หกสี่ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก เหลืออีกเก้ากระป๋อง
อ๋อเหลืออีกสามกล่อง เอาเสื้อมือได้อยู่เด้อเนาะ
ได้จ้ะได้
อืม